คลิปนี้อาจมีโชค โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
เบาลูกเบาเบา
พ่อชิตาต่อคิวแล้ว
เบาลูกเบา <laughs> เบาลูกเบา พอแล้วจี อันนี้คือถือแทนปะ
แต่
แต่ละตังค์พระใจเพิ่น
<laughs> ไปแล้ว
โอ้แนวทางเขาอ่ะ นี่ ถึงได้ไหมสาธุ ขันถึกแล้ววันที่หนึ่งส่วนแบ่งจังไดก่อนนะ ฮะ
เครื่องหนึง
เฮ็ดสัญญาไว้เล่นบ่12 ล้านเอาจักล้าน12 ล้านครึ่งหนึงเท่าไหร่ อุ๋งอิง12 ล้านครึ่งหนึงเท่าไหร่
10 ล้าน 10 ล้าน
โอ้โห ฮะ เครื่องหนึงแบบไหนเนาะบ่เนี่ย
ครึ่งกันดิว่าครึ่งคือครึ่งมาท้อกันครึ่งแบบเดสดิ
มีเลขบ่
มีแล้วเนาะ
บางคน3,000ยังไม่ได้
แล้วเมื่อวานเนี่ยได้สากสองอันนะได้สากสองอัน
ผมบอกเลยงานนี้โคตรคุ้ม
โต๊ะข้างหน้าด้วยนะได้มาแต่สาก
เอาก็มีงบซ้ำนี่
เอาอันนี้ไว้ซื้อลูกชิ้นให้ลูก เงินเดือนเบิดเลยนี่นะมื้อนี้เบิด300-400-500แล้วเนี่ย
โอ้ยถึงขั้นต้องคอดกระเป๋าปานนั้นแล้วจีพ่อ
เอากันทั้งตัวเนาะ ทั้งลอตเตอรี่อีกคนละ6 ล้านอีกเนาะ
โอ้โหล้านงั้นเราบอกว่า10 ล้าน
วันที่ 17
ของหลาน10 ล้านของพ่อ2 ล้าน
คนละเครื่องแบบไหนเนาะบ่เนี่ย
ซื้อลอตเตอรี่คันถือ12 ล้านเอาคนละครึ่งกันของลา10ของพ่อ2กัน
แต่มัน12ไหมพ่อ
เออ
10
10ครึ่งหนึ่งโอ้
มันบ่เคยหม่องใด
ผู้ใดผู้ใดสอนซะเด้
พ่อเรียนบ่ทันฮอด แน่ อุ๋งอิ๋งเรียนฮอดแล้ว
โอ้ย
คณิตคิดไม่ถ้วน
ต้องเขียนชื่อ
จ้ะ
นะครับ เอาขออนุญาตเดินทางแล้วครับพี่น้องไปพักผ่อน มื้ออื่นพ่อกันอยู่ราศีสไลด์ นะครับมีการมีงานฝากน้ำเนี่ยครับรถเฮีย12 ล้อพรีเมียม <laughs> เดี๋ยวค่อยจัด เอียง เอา
ติดอยู่น้ำไม่หน่อย
คืออะไรเนี่ย
ไม่รู้
เอา
สอง
เอา
7ได้นี่72
เอา ได้เท่ละ
ได้แล้วแนวทาง
นี่ละไปซื้อตัวนี้ละเอา
พ่อชื่อ72
ฮะ
ชื่อ72
72แม่งเต็มๆเลยวะ ไปปัดดากแล้วไปเห็นที่
ว่าอันนี้กับ7นี่นะ3กับ4เป็น7แล้วก็ไม่มีเลข2ตัวกับ72
เอานำเลยเอา บุกเลยแหละว่ามืออื่นน่ะ เออมีน้าขายน้าเลยมืออื่นเอา หน่อยกับ1 3 4เอา1 3 4กับ72เอาโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอาดันดักเอาไป
หนึ่งหน่อยกับหนึ่ง เออ1 3 4กับ72เอาพี่น้องบุกเขาอ่ะ เออ เออ ติดอยู่นิ้วเอานิ้วกับหนึ่ง <laughs> เอาสุกๆมันๆทุกผู้ทุกคน
ครับเป็นจั่งใดกันแหน่พี่น้อง พี่น้องเบิ่งคลิปแล้วเนาะครับผมเนาะ มีความรู้สึกกันว่าจั่งใดแหน่ สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้พี่น้อง บ่าวอีสานย้ำเนาะครับผมเนาะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เบิ่งเป็นแนวทางเนาะครับผมเนาะ ดูให้เป็นความบันเทิงพี่น้อง ผู้ใดบ่มักเรื่องตัวเลขเนาะครับผมเนาะ บ่มักเรื่องเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง กะเบิ่งด้วยความบันเทิงเนาะครับผมเนาะ ส่วนผู้ใดมักเรื่องตัวเลขมักเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเนาะครับผมเนาะ อันนี้เราห้ามกันบ่ได้ บ่าวอีสานจะเว้าอยู่ทุกคลิปเนาะครับผมเนาะ เพียงแต่ ต้องมีสติเนาะครับผมเนาะในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงของแต่ละครั้งเนาะครับผมเนาะ มีร้อยซื้อจัก5จัก10พี่น้อง บ่แม่นว่ามีร้อยซื้อหมดร้อยซื้อ120จนเป็นหนี้เป็นสินเนาะครับผมเนาะ อันนี้บ่าวอีสานจะย้ำอยู่เสมอว่าบ่เห็นด้วยและบ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันเนาะครับผม เล่นได้ซื้อได้แต่ต้องมีสติ สิ่งที่หลาน้อยเฮาเว้าออกมาเนาะครับผมเนาะบางครั้งก็ เพื่ออยาก entertain เนาะครับผมเนาะอยากเห็นพ่อๆแม่ FC อยากเห็นคนรอบข้างมีรอยยิ้มมีเสียงหัวเราะนั่นส่วนเรื่องเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเนาะครับผมเนาะผู้ใดจะโชคจะหมานก็อยู่ขึ้นกับดวงของแต่ละบุคคลเนาะครับผมเนาะอันนี้บ่าวอีสานต้องเว้าตามความจริงแหละพี่น้องบ่มีผู้ใดรู้ดอกบ่มีผู้ใดรู้ล่วงหน้าดอกว่าจะออกตัวไหนนะครับผมเนาะถ้ารู้ล่วงหน้าโอ๊ยบ่เฮ็ดงานกันดอกพี่น้องเอ้ยนะครับผมเนาะถ้าซื้อแต่เลขนี่ล่ะ แล้วอีหลาน้อยเราจะย้ำอยู่ทุกครั้งเนาะครับผมเนาะหล้าบ่แม่นเจ้าเลขใบ้หวยหล้าบ่แม่นเจ้าแม่ใบ้หวยเนาะครับผมเนาะเพียงแต่ FC เนาะครับผมเนาะบางกลุ่มบางท่านเพิ่นมักเรื่องนี้เพิ่นมักเรื่องเสี่ยงโชคมักเรื่องตัวเลขเพิ่นก็นำตัวเลขที่อีหลาน้อยเราเว้าที่อีหลาน้อยเราจับที่อีหลาน้อยเราสัมผัสเนาะครับผมเนาะเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงอันนี้เราก็ห้ามกันบ่ได้เนาะครับผม แต่มื้อนี้ก็บ่แน่เนาะครับผมเนาะอาจจะมีคนโชคคนหมานก็ได้แล้วแต่ดวงไผ ดวงมันหมานไผหมานมันพี่น้อง มื้อนี้เนาะครับผมเนาะทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงอีหลาน้อยเฮา มีงานทำการแสดงอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษเนาะครับผมเนาะที่บ้านไผ่พี่น้องตำบลไผ่อำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษเนาะครับผมเนาะผู้ใดอยู่ใกล้ๆก็สามารถไปให้กำลังใจอีหลาน้อยเฮาพร้อมทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้เด้อพี่น้องเด้อหรือผู้ใดบ่ได้อยู่ใกล้พี่น้องอยากเดินทางไปก็สามารถเดินทางไปได้เนาะครับผมเนาะเพราะว่าตรงกับวันหยุดเสาร์อาทิตย์พอดีเชื่อว่ามื้อแลงนี้คนอายะอย่างแน่นอน พี่น้องทางราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษเนาะครับผมเนาะหลายคนก็ ตั้งตารอเนาะครับผมเนาะเห็นหลายๆคนคอมเมนต์เนาะครับผมเนาะตั้งตารอ ทางราศีสไลให้อีหลาน้อยมาเล่นว่าซั่นเด้ จะไปกำลังใจอีหลาน้อยเฮาไปกำลังใจทีมงาน มื้อแลงกะอย่าพลาดกันเนาะครับผมเนาะพี่น้องทางราศีสไลเนาะครับผมเนาะอีหลาน้อยเฮาไปถึงที่แล้วเนาะครับผมเนาะไปกำลังใจอีหลาน้อยเฮาได้หลายไปกำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงกันหลายๆก็ถือว่ามื้อแลงนี้เนาะครับผมเนาะเล่นอยู่ใกล้บ้านอีหลาน้อยเฮาพอสมควรบ่ห่างจากบ้านอีหลาน้อยเฮาหลายเนาะครับผมมื้อคืนนี้อีหลาน้อยเฮาพร้อมทีมงานเนาะครับผมเนาะก็แสดงอยู่ที่บ้านคูเมืองนะครับผมเนาะตำบลคูเมืองอำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานีก็ต้องบอกว่าคนอะยะคือเก่าเนาะครับผมเนาะเหมือนเดิม พี่น้องแฟนคลับ FC ก็มาให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาให้กำลังใจอีหลาน้อยเฮาอย่างล้นหลามเนาะครับผมเนาะมื้อคืนที่ผ่านมามื้อนี้อยู่ศรีสะเกษเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมอย่าพลาดกันเนาะครับผม คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องก็เอาคลิปมาให้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะครับผมเนาะดูด้วยความบันเทิงพี่น้องเบิ่งด้วยความบันเทิงเนาะครับผมเนาะผู้ใดบ่มักเรื่องตัวเลขเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงบ่าวอีสานก็จะย้ำอยู่เสมอ ครับพี่น้องเบิ่งคลิปแล้วเนาะครับผมเนาะมีความรู้สึกกันว่าจั่งใดแหน่สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเข้ามาได้เนาะครับผมเนาะก็ขอให้มื้อนี้เป็นวันที่ดีของทุกผู้ทุกคนขอให้ทุกคนโชคๆมั่นๆเนาะครับผมเนาะสมหวังสมใจปรารถนาล่ะพี่น้องบ่าวอีสานเนาะครับผมเนาะก็จะย้ำเตือนอยู่เสมอพี่น้อง การคอมเมนต์ถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่งเนาะครับผมเนาะควรให้เกียรติซึ่งกันและกันเด้อพี่น้องเด้อเราต้องการให้คนอื่นให้เกียรติเราเราก็ต้องรู้จักให้เกียรติคนอื่นเขาก่อน ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ทางช่องบ่าวอีสานนำแหน่เด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจ คลิปนี้บ่าวอีสานต้องขออนุญาตขอตัวลาไปก่อน พบพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม